418 ไต่จังจึงครับ 419 76
โอ้โห FC กันเต็มไปหมดเลยครับ อ่านไม่หวัดไม่ไหวนะครับ กับหน้าจอนะครับ ค่าเข้ากี่บาทครับ ค่าเข้าในวันนี้นะครับ 150 บาทนะครับ อย่างที่เอ่ยไปข้างต้นครับว่าเวลา 13.0 13.1 เนี่ย ค่อนข้างที่จะชัวร์ในการจะผ่านการตัดตัวเข้าไป ในรอบ battle เนี่ยนะครับสำหรับ run แรกแล้วเนี่ยนะครับ ค่อนข้าง ที่จะชัวร์และรุ่นนี้เนี่ยเราเก็บถึง 16 คันนะครับจากการ qualify ทั้งหมด 29 คันในรุ่นนี้ คันละ 2 run เนี่ยนะครับ เราตัด 16 คันเพื่อเข้าไป battle ในรอบต่อไปนะครับ ก็ติดตามกันครับฝากติดตามแฟนๆจากทางบ้านและผู้ชมในสนามนะครับ ดูเดือดกันแน่นอนนะครับ
ใช่ครั้งนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ใน parc fermé นะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายกันชนหรือจุดดื่มน้ำมันนะครับหน้าเส้นนะครับต้องมีป้ายสตาร์ทคอแทเท่านั้นนะครับใครไม่มี
โอ้ FC ก็มาเรียบโจโจ้เขาทองนะครับ เชษสามพาน FC อาร์ตแม่กอง
รบกวน ออกด้วยนะครับ
70 ชักศูนย์ลาซาด้า ชัยสหกรณ์FC ก็กดไลค์กดแชร์กันไปครับ ปูดุยประชาสงเคราะห์มาไหม ไม่แน่ใจน่าจะไม่ได้มานะครับกำลัง ไล่ดูเดือดกันกับสาย KR กันอยู่นะครับ กับช่างปุ๊ประชาช่างดุยประชาสงเคราะห์นะครับ <coughs> มาดูเวลาครับของคันนี้ 13.358 นะครับ
ช่างแมวครับช่างแมว ให้ทีมงานเอา รุ่น 85ไม่ชัก
ยังใกล้เคียงนะครับ ยังใกล้เคียง
มาชั่งน้ำหนักนะครับมาดูดน้ำมันหน่อยนะครับช่างแมวนะครับ
13.2 13.3 เนี่ยยังอยู่ในเวทที่ว่าเสียวๆกันอยู่นะครับ ต้องมาขับเคี่ยวกันต่อในรันที่ 2 นะครับ เพราะรถที่วิ่งพิกัด 13.0 12.9 เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ 3.358 ในรันแรก เดี๋ยวเรามาดูเวลาในรันที่ 2 กันครับ
วันนี้ฝั่งซ้ายครับนุ่นประเทศไทย ฝั่งขวาช่างแมวนครปฐม
ไม่ไหวแล้วเนี่ย ครับ คู่นี้ครับระหว่างหมายเลข315ครับแมวนครปฐม ในเลนขวา และหมายเลข 326นุ่นประเทศไทยโอเมก้าทีมไทยแลนด์
ไปผมเลยครับ
ครับ มาดูครับใครจะเข้าไปรอบ8คันสุดท้าย มาดูครับแมวป่าหรือนุ่นประเทศไทย
ลุยทั้งคู่ครับ
โอ้โหสูสีครับ ซ้ายหรือขวาเหมือนซ้ายจะนำเล็กน้อย ขวาก็แรง
แล้วเวลาหยุดในฝั่งของ
ขวาครับ
โอ้โห เรียบร้อยแล้วช่างแมวนครปฐมฝั่งขวาครับ13-4ทั้งคู่เลย
แมวนครปฐม โอ้โหสูสีคู่ขี้นะครับ
ลุงสวยเลยนะครับช่างแมว